สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราก็มากับเว็บ kmm-th.com นะผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกด้านล่างนี้ได้เลยนะผมก็สมัครสมาชิกฟรีๆนะผมวันนี้นะผมก็จะมาสอนการปั้มไลค์โพสเฟซบุ๊กนะผมผ่านเว็บ KMM นั่นเองนะผมขั้นตอนแรกนะผมก็ให้เราเข้าลงชื่อเข้าใช้งานของเราก่อนเลยนะครับผม พอเราลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะผมก็หน้าเว็บไซต์หลักก็จะเป็นประมาณนี้นะผมมันก็จะมีข้อมูลต่างๆของเรานะผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างเพื่อมาเลือกหมวดหมู่และบริการนะครับผม ก็เราไปที่ Facebook ของเรากันก่อนนะครับผมให้เราโพสต์อะไรลงไปก็ได้สักอย่างหนึ่งโพสต์นะผมสมมติว่าเป็นโพสต์ที่เราจะใช้งานนะผมก็ อย่างนี้นะครับผมตั้งค่าโพสต์ให้เป็นสาธารณะให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ตั้งค่าให้เป็นสาธารณะจะไม่สามารถปั๊มได้นะผมอันนี้สำคัญนะฮะหลังจากที่เราตั้งค่าโพสต์เป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะผมเราก็โพสต์ลงไปได้เลยนะฮะ นี่นะครับผมพอเราโพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับผมก็ให้เราคัดลอกลิงก์มาเลยนะผมลิงก์ของโพสต์ของเรานะฮะ แล้วก็ให้เราไปที่เว็บ KMM อีกรอบหนึ่งนะผมเราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการกันเลยนะผมก็ในตัวหมวดหมู่ตรงนี้นะผมมันก็จะเป็นแหล่งรวมโปรแกรมต่างๆของเว็บ KMM นะผมก็จะมีครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะผมที่เราใช้งานกันเป็นประจำนะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะผมมีหมดเลยนะฮะเราก็สามารถมาเลือกใช้งานกันได้ตามความต้องการของเราเลยนะผมวันนี้ผมก็จะมาเลือกเป็นปั้มไลค์อิโมจิแล้วกันนะผมก็หลังจากที่เราเลือกตัวหมวดหมู่ได้แล้วนะผมขั้นตอนต่อไปเขาจะให้เราไปเลือกบริการกันต่อนะผมของตัวปั้มไลค์อิโมจินะผมก็จะเป็นอิโมจิให้เราเลือกใช้งานนะฮะ ผมก็จะเอาเป็น ตัวอิโมจิรูปนี่แล้วกันห่วงใยนะผมหลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่และบริการได้แล้วนะผมก็นำลิงก์ของเรานะผมมาวางไว้ในช่องวางลิงก์แบบนี้นะฮะแล้วเราก็มาเลือกปริมาณกันได้เลยนะครับผมผมจะเลือกสัก100ไลค์แล้วกันนะผม หลังจากนั้นเราก็กดสั่งซื้อได้เลยฮะ นี่นะผมแล้วก็ระบบได้ขึ้นมาแล้วนะผมว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะฮะ ก็บริการที่เราเลือกใช้งานนะครับผมมันก็จะแจ้งให้เราอยู่ตรงนี้แล้วผมลิงก์นะฮะปริมาณค่าบริการและยอดเงินคงเหลือนี้จะเป็นใบเสร็จของเรานะผมในกรณีที่เกิดปัญหานะผมเราต้องเอาเลข ID ตัวนี้นะผมไปติดต่อกับฝ่ายสนับสนุนของเว็บ KMM นะผมก็จะมีแอดมินตอบเราอยู่2ช่องทางนะผมคือแอดไลน์ตรงนี้นะผมไปเลยนะหรืออีกช่องทางหนึ่งนะผมก็ไปที่ นี่นะผมติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะผมตอนนี้ก็แค่รอยอดไลค์เด้งขึ้นมานะผมลองเข้าไปที่ตัวโพสต์ของเรานะผม นี่นะฮะก็ขึ้นมาแล้วนะผมตอนนี้ขึ้นมา38ไลค์แล้วนะฮะ45ไลค์นะผมมันก็จะไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะผมจนกว่าจะครบนะผมก็สำหรับตัวโปรแกรมนี้นะมันจะช่วยในการเปิดการมองเห็นเราได้ดีมากๆเลยนะผมว่าราคาถูกมากๆด้วยนะฮะ เมื่อกี้เราใช้ค่าบริการแค่เพียง4 บาทเท่านั้นเองนะผมก็สำหรับ100ไลค์ตรงนี้นะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจที่อยากจะใช้ตัวโปรแกรมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะผม แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมไม่รู้ช่องทางการเติมเงินเข้ามาใช้งานตัวโปรแกรมนะผมมันจะซ่อนอยู่ในขีด3ขีดตรงแถบเครื่องมือตรงนี้นะฮะคำว่าเติมเงินตรงนี้นั่นเองนะผมเราก็เข้าไปที่คำว่าเติมเงินนะผมแล้วก็กดช่องทางการเติมเงินที่เราจะใช้งานได้เลยนะผมจะมีอยู่4ช่องทางนะฮะก็จะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะผม True Money Wallet อั่งเปา Wallet บัตรเดบิตบัตรเครดิตก็ใช้งานได้นะครับผมก็เลือกใช้งานกันได้ตามความสะดวกของเราเลยนะผมแล้วก็เว็บ KMM นะครับผมมีตัวนี้ด้วยนะฮะก็คือตัว แนะนำเพื่อนนะผมเราสามารถนำลิงก์ของเราเองนะผมส่งมาให้เพื่อนเราใช้งานนะผมเพื่อที่เราจะได้รับอัตราค่าแนะนำ 5% นะฮะก็คุ้มค่าเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นตัวโปรแกรมดีๆตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะผมนอกจากยอดจะขึ้นไวแล้วนะผมเราก็ยังเลือกอีโมจิได้ด้วยนะฮะ แล้วก็เว็บ KMM นะผมก็จะมีตัวปั้มไลค์คนไทยแท้ด้วยนะผมเพิ่มความเนียนนะผมในการใช้งานนะผมถ้าเกิดว่าเราโพสต์ขายของอะไรอย่างนี้นะผมเป็นคนไลค์เป็นคนที่มากดไลค์เป็นคนไทยแท้ก็จะเนียนมากๆเลยนะฮะเขาก็จะเพิ่มความน่าเชื่อถือของตัวโพสต์ของเราได้อีกนะครับผมก็จะเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะฮะก็ไปหาดูได้นะผมในช่องของผมนะฮะเก่าๆผมทำคลิปไว้แล้วนะฮะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ